วัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันนี่ละจ้ากับคนมักเลาะจ้าวันนี้คนมักเลาะกะ อ่าสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะมาเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องจ๋าสูตรคัดพิเศษค่ะสองตัวบนล่างเนาะค่ะก่อนอื่นแอดมินก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เนาะค่ะสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำแอดมินก็ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยเนาะค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนมักรอเลขเด็ดพารวยนำเนาะค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนเลยเนาะค่ะพี่น้องจ๋าคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดชมเพื่อความบันเทิง เราฟังคำเตือนแล้วนะพี่น้องเนาะเราฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวแอดมินกาสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะ มาสรุปผลค่ะพี่น้องจ๋ามาสรุปผลแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะสูตรคัดพิเศษสองตัวบนล่าง อ่างวดวันที่สี่กันก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นงวดวันที่สี่เนาะค่ะแอดถ่ายไว้แอดบ่ฮู้ว่าเพิ่นเลื่อนพี่น้อง อ่าเฮากลับมาเบิ่งเนาะพี่น้องจ๋าว่าแนวทางที่แอดได้ไปผลออกมาเข้าหรือหลุดเนาะค่ะ สำหรับสายวิ่งรูดค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับสายวิ่งรูดค่ะแอดให้ไปที่เด่นหนึ่งกับสามเนาะหนึ่งสามคือสายวิ่งสายรูดค่ะ อ่ามาเบิ่งผลกันค่ะพี่น้องจ๋า สี่หกหนึ่งห้าสองหนึ่ง สี่หกหนึ่งห้าสองหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋าเฮามาเบิ่งตารางพารวยค่ะ ตารางพารวยค่ะพี่น้องจ๋า มา มาสี่ตัวเลย ขาดแต่เลขสี่เนาะพี่น้องจ๋าเนาะมาเบิ่งตารางพารวยค่ะเลขสี่รุดไปค่ะเลขหกมาเนาะพี่น้องจ๋าเนาะเลขหนึ่งมาค่ะพี่น้องจ๋าเลขห้ามาค่ะพี่น้องจ๋า สองมาค่ะแล้วก็หนึ่งมาเนาะพี่น้องจ๋าเนาะตารางพารวยแอดมาหาตัวเลยเนาะพี่น้องจ๋าขาดเลขสี่ตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะขาดเลขสี่ตัวเดียว ตารางพารวยปังมากๆเลยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะก็จะมี อ่าหกค่ะ หนึ่ง ห้าเนาะสองเนาะพี่น้องจ๋าเนาะตารางพารวยแอดมาหมดเลยเนาะค่ะสามมาห้าตัวสี่ตัวสามตัวแล้วก็สองตัวเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับตารางพารวยเนาะ สองตัวบนค่ะพี่น้องจ๋าสองตัวบนจะเป็นสองหนึ่งค่ะสองหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋าได้หนึ่งสองเนาะมาอยู่ในกลุ่มชุดกันค่ะพี่น้องจ๋าก็ได้เฮสองตัวบนไปค่ะ สองตัวล่างจะมีสองคู่หรือว่าสองแนวทางเนาะค่ะแนวทางแรกก็จะเป็นสี่หกแอดได้สามหกคนมาสี่หกเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ แอดได้สามหกคนมาสี่หกสี่หกแอดก็เลยรุดไปเนาะจ้ะ หนึ่งห้าค่ะพี่น้องจ๋าหนึ่งห้ามาอีกเนาะพี่น้องจ๋าเนาะสายวิ่งรูดหนึ่งมาเนาะตารางกำลังวันก็มาแน่ๆละหกตัวห้าตัวเนาะค่ะพี่น้องจ๋าสายเจาะก็มาบนรางเลยเนาะค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษช่องคนมักเลาะเลขเด็ดพารวยเนาะพี่น้องจ๋าแอดมินก็ขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นำเนาะค่ะก็ได้เฮบนรางกันไปเลยทั้งสองหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ หนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อค่ะพี่น้องจ๋าเรามาตามต่อแนวทางลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษช่องคนมักเลาะเลขเด็ดพารวยเนาะค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งตารางพารวยกันก่อนเลยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะตารางพารวยค่ะ สาม สี่ ห้า หก แปดแล้วก็ศูนย์ค่ะ สาม สี่ ห้า หก แปดแล้วก็ศูนย์ หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันกลับหัวไปเลยค่ะ ตัวเด่นค่ะเด่นหรือว่าสายวิ่งรูดเนาะค่ะสายวิ่งรูดค่ะแอนให้ที่ สาม สามกับห้าคือสายวิ่งรูดเนาะพี่น้องจ๋าเนาะสามกับห้าคือสายวิ่งสายรูดค่ะ มาเบิงสายเจาะค่ะ แอดขออนุญาตซูมหน้าจอให้อีกจักหน่อยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะจะได้เห็นกันชัดๆไปเลย หลักสามค่ะแอนให้ที่สามสี่ สามห้า สามหกพี่น้องจ๋าแอดหนาวจนมือแอดเหี่ยวพี่น้อง ท่าครีมกระท่าอยู่เด้ค่ะแต่ว่าเพิ่นหนาวแห้งเนาะค่ะฟังเสียงลมค่ะ อยู่ในสวนยางพี่น้องจ๋าเสียงลมหนาวจนมือเหี่ยวมือแห้งเบิดพี่น้องจ๋า อยากอายมือก็อยากอายอยากเขียนเลขก็อยากเขียนค่ะ อ่ะมาเบิ่งราคาค่ะพี่น้องจ๋าห้าสี่ ห้าห้า ห้าหกค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเด่นเนาะค่ะพี่น้องจ๋ามาเบิ่งชุดกัน สามแปดสามเก้าสามศูนย์ ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ค่ะอันนี้จะเป็นแนวทาง ชุดเด่นแล้วก็ชุดกันเนาะพี่น้องจ๋าอย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะเอาอย่าลืมไปฟังเนาะอย่าลืมไปแล้วก็กลับเนาะพี่น้องจ๋าเนาะอย่าลืมไปกลับทุกครั้งแล้วก็อย่าลืมว่าหกกับเก้าแอดเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเพราะฉะนั้นแอดขออนุญาตกลับหัวเป็นหาเก้านำเนาะค่ะ หาเก้ากับสามเก้าค่ะ หาเก้ากับสามเก้าเนาะพี่น้องจ๋าเนาะหาเก้ากับสามเก้า อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งสายเจาะเนาะค่ะว่าแอดจะให้เน้นคู่ใดเนาะพี่น้องจ๋าเนาะแอดจะให้เน้นคู่ใด หลักสามค่ะแอดให้เน้นที่สามสี่สามหกหรือว่าสามเก้าห้าสี่ห้าหกหรือว่าห้าเก้านั่นเองค่ะ ชุดกันค่ะพี่น้องจ๋าเอาชุดเฮ้ยชนกันละบะเนี่ย อันนี้เป็นขออนุญาตเป็นสามเจ็ดนะพี่น้องจ๋าเนาะขออนุญาตเป็นสามเจ็ดเพราะว่าแอดกลับหัวให้แล้วเนาะแอดกลับหัวเป็นสามเก้าให้แล้วอันนี้เป็นสามเจ็ดค่ะพี่น้องจ๋า แอดให้เน้นที่สามศูนย์กับห้าศูนย์เนาะพี่น้องจ๋าถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมักก็จดไว้แคปไว้เนาะพี่น้องเนาะบ่มักบ่ชอบการเลื่อนผ่านได้เลยเนาะค่ะ สามตัวตรงโต๊ดอย่าลืมตารางพารวยเนาะพี่น้องจ๋าเนาะสำหรับสายสามตัวตรงโต๊ดเนาะแอดไม่จับให้เนาะพี่น้องจ๋าแอดไม่จับให้ค่ะก็ให้เพื่อนๆพี่น้องๆนำไปจับกันเอาเนาะค่ะจังไดก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตาม อ่าเป็นกำลังใจให้คนมักเลาะเลขเด็ดพารวยนำเนาะพี่น้องจ๋าเนาะคนมักเลาะเลขเด็ดพารวยค่ะ อ่าก็ขอกำลังแรงใจจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นำเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ